สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทรงสวยเลนส์กระจกวัสดุดีนะครับ ชวนชมนะครับในส่วนของ Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ สภาพพร้อมใช้งานได้นะครับ ใช้ได้ดีเลยแหละรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถขับได้ทั่วไทยนะครับ เช็คระบบไว้ทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คันนี้นะครับพิเศษหน่อยนะครับ สามารถผ่อนได้ด้วย เนื่องจากว่าเป็นรถปีสดอยู่นะครับ เป็นรถปี สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครเครดิตดีนะครับ ก็ผ่อนไม่เกิน สี่พัน ต่อเดือนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเก็บเงินก้อนไว้ก็ไปเจรจาเลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่เครดิตดีและยังไม่อยากใช้เงินก้อนในช่วงนี้นะครับ ก็ผ่อนไปก่อนนะครับเพราะถือว่าผ่อนไม่แพงครับ เอาไปใช้งานเอาไปต่อยอดนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Mitsubishi Lancer Cedia ตัวนี้นะครับ เป็นรถปีสดภายในสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ สภาพสวยสดนะครับ ลองเช็คดูก่อนได้เลยนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจลองโทรไปเจรจานะครับ รถอยู่สมุทรปราการนะฮะ สวยแบบนี้ใครชอบก็โทรไปได้เลยนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้นะครับว่ามาจากช่อง YouTube ของเอมรถมือสองนะครับ เวลาที่ผมไปขอรถคราวหน้าเขาจะได้ให้รถมาลงให้อีกนะครับ เอาเป็นว่าเขาฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าใครหารถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานยังทรงไม่ตกยุคและคันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ ในระดับของ Mitsubishi อะไหล่ไม่แพงนะครับ ดูแลง่าย ถ้าใครสนใจจริงๆ เน้นโทรไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลนะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลจริงๆเนี่ย เข้าไปศึกษาข้อมูลได้ใน Cedia Club หรือ Lancer Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ เขามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนในส่วนของช่างที่ไหนดี อู่ที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนถูกนะครับ ลองเข้าไปเช็คไปศึกษาดูได้เลยนะครับ ส่วนผมก็นำทางนะครับ ชี้เป้าที่เหลือก็พี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับ ข้อมูลใน YouTube ก็มีนะครับ มีคนมารีวิวข้อดีข้อเด่นข้อด้อยนะครับ ถ้าใครมาเล่นรถมือสองนะครับ ก็ต้องเตรียมหาความรู้ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้นำรถไปใช้ได้อย่างสบายใจเวลามีปัญหานะครับ เราไม่จำเป็นต้องซ่อมเองนะครับ เราแค่รู้ว่าที่ไหนเขาซ่อมให้เราได้นะครับ ครับผมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รถที่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ เมื่อเวลาที่รถมาสวยๆท่านจะได้เลือกซื้อเลือกชมได้ตามสบายใจเลยนะครับ คันนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานหน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ไปตรวจสอบพาช่างไปเช็คได้เลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ผ่อนได้ เดือนละประมาณไม่เกิน สี่พัน ครับ ลองเช็คโทรเจรจาดูเลยนะครับ เอามาฝากนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านมากๆครับ ขอทุกท่านได้รถไปใช้นะครับ